ห่อ 120 อันจ้ะ ห่อให้หมู่ที่ทำงานเนาะ เสียงแหบเสียงแห้ง จะ 3 ทุ่มแล้วจ้ะ <laughs> น้ำจิ้ม ออกจากป่ามาก็ฟ้าวมาห่อสปริงโรลไปหมู่ <laughs> โอ้ย แดดดีกับจิ้มจุ่มจ้ะ ดำบัดที่นี่ละ แลบัดที่นี่ได้กินดีบ่เนาะบัดที่นี่เนาะ
Et minut, så er det væk.
Sådan er på ren ros.
Ja, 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 ja. Det er rent skyvejr. Det er sjovt, at jeg har en rosenbæk.
Det er rent.
Det er der, jeg gjorde til mig, der. Jeg lavede udelukkende rosenbæk.
Det er rent og lys, ja.
ม่วนๆ กับวันหยุดจ้ะ เซเลบรต เซเลบรตวันหยุด
Tager du den her på, så du bliver syg, da.
กินหมูกระทะกันจ้ะ
นอนมื้อแลงเขาก่อน อันนี้ยังก็ <laughs> ไปก็นอนอืดเลย
ข้าวเหนียวกินแล้วมันนอนหลับดี
ผักเต็มถาด ทั้งผักขมทะเล ผักขมฝรั่ง ทั้งถั่วงอก ทั้งผักกาดขาว มีทุกอย่าง ผักบุ้ง
มาจกกระทั่งพี่เด้อ
เดี๋ยวสิไปจกดอกค่ะ พุ้นล่ะ โอ้ ม่วนค่ะ แตกสาดๆ สาดๆ อยู่
เอามันกระเดือดละเด้ เขาเปลี่ยนปาก
ปลาหมึก ปลาหมึกบ่ต้องย่างบ่สุก มันไม่สุก
เอ้า ร้านมากินดิบ
ดิบก็มา
อ่อนเด้อ ใจเย็น ใจเย็นอ่อนเด้อ เอาเปล่า ใจเย็น ใจเย็นล่ะ ใจเย็น เดี๋ยวก็สิแล้วแล้ว
ยังไม่ตกปากคนอยู่
<laughs>
ก็จะกินดักเนาะ ยับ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 